อาบน้ำสระผมเสร็จเรียบร้อยแม่เฒ่า สบายตัวไหม
ว่า เบาคือ
เบาตัว นะ หนาวไหม
หนาวหน่อย
หนาวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า อากาศที่ทางเหนือของประเทศไทย ที่ลำพูนก็หนาวก็เย็นนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงแม่เฒ่าต้องอาบน้ำนะครับ ลูกชายอาบให้
สามโมงสามโมงหนึ่ง
3 โมงเย็น 3 โมงเย็น บ่าย 3 โมงเย็น นะครับ ตอนเด็กๆ เล็กๆ ตั้งแต่แบบเบาะ จนถึงชั้นประถมนี่ แม่ต้องเป็นคน อาบน้ำให้ลูกนะครับ วิ่งไล่จับกว่าจะ อาบให้ลูกได้นะครับ ทุกเย็นทุกเช้าอาบน้ำให้ลูกนะครับ พอตอนอายุมากมา แม่เฒ่า จากเป็นแม่กลับกลายเป็นลูกนะฮะเป็นเด็ก ลูกต้องมาอาบน้ำแทน ต้องมาอาบน้ำให้ใหม่ กลับกันนะ สลับกัน ให้ลูกอาบให้มั่ง พอช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ เดี๋ยวอาจจะลื่นในห้องน้ำ อาบน้ำเองไม่ได้นะครับ หนาวเหมือนตอนเด็กๆเลย เด็กๆก็กลัวน้ำ ตอนนี้แม่เฒ่าก็กลัวน้ำมั่ง <laughs>
พอ
ฮะ
มันมาไม่สบาย
มันไม่สบาย
ลงขึ้นเลย ตายไปสามคน3 วัน
<laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเราตอนเด็กๆนะครับ จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เราต้องมาอาบน้ำให้ นะฮะ สลับกัน เมื่อก่อนแม่อาบให้เรา ตอนนี้เราต้องมาอาบให้แม่ ให้พ่อนะฮะ หลายคน อาจจะรู้สึกว่าต้องมาอาบน้ำให้แม่ให้พ่อ แต่ว่าตอนที่พ่อกับแม่ อาบน้ำให้เราตอนเด็กๆอาบทุกวันเลยไม่เห็นต้องเดือดร้อน ไม่เห็นต้องบ่น อาบให้เราทุกวัน แต่พอตอนนี้เราจะมาอาบให้ท่านบ้าง มีแต่คนบ่นนะครับ ว่าไม่ว่างบ้าง ทำงานบ้าง นะ ยุ่งบ้างนะเมื่อก่อนแม่กับพ่อต้องอาบให้ทุกเย็น หาเงินเลี้ยงเราด้วย ใช่ไหม ไม่เห็นพูดอะไรเลย ไม่เห็นบ่นอะไรเลย ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่
<laughs>